มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ได้
สวัสดีครับวันนี้พบกับเซลอันโกโกวาอีกครั้งแล้วนะครับผมวันนี้เซลอันโกโกวาจะพาไปดูรถอีซูซุฮีโน่ตู้สิบบานกันเล
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ย เดี๋ยวอันจะพาไปดูรถตู้สิบบานกันดีกว่าไปโกโกวาโกโกวา
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโก
สำหรับเจ้าคันนี้ อีซูซุ เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ เพิ่งเข้ามาใหม่ปีห้าเจ็ดรอวิวงานโกโกวาโกโกวาโกโกวาสำหรับเจ้าคันนี้ อีซูซุ เอฟ วี เอ็ม สามร้อย ปีห้าเจ็ดตู้สิบบานพร้อมไป โกโกวาโกโกวาโกโกวาสำหรับเจ้าคนนี้ อีซูซุ เอฟ ที อาร์ ซี เอ็น จี หกล้อตู้สิบบานเก็บงานพร้อมปล่อยจ้าโกโกวาและสำหรับเจ้าข้างหลังนี้นะครับผมเป็น Isuzu เอฟ วี เอ็ม สามร้อย ปีห้าเจ็ดสวยมากพร้อมเสิร์ฟ โกโกวาปีดาโกโกวาปีดาและสำหรับวันนี้เข้ามาดูรถได้ที่ เคพีรถบรรทุกศรีราชาเส้นสามสามหนึ่งพบกับโกโกวาในตอนต่อไปด้วยนะครับโกโกวาปีดาโกโกวาปีดาโกโกวา
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิ